ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา
เฮ้ยเฮ้ย GR GR เขาเริ่มถ่ายกันแล้วเนี่ย
เอา ก็ไม่บอกกราบขออภัยนะท่านผู้ชมผมแสดงกริยาไม่เหมาะสมใช่ไหมโอเควันนี้แล้วครับผม GR13 อีกแล้วนะฮะเรามา ทำนะฮะ Lucky Box ต่อกันเลยนะครับ Lucky Box อีกแล้วเหรอ <laughs> ก็อีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับเรามา กับ ดวง <laughs> ดวงดีหรือดวงไม่ดีนั้นก็ว่ากันอีกทีนะแต่ว่ารอบนี้นะครับผมมั่นใจว่าผมเนี่ยจะเปิดได้ตัวดีๆแน่นอนนะครับ ไม่กรากไม่กรากนะรับรองครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องถูกอกถูกใจนะ part นี้มันแน่นอน โอเคจะมันแค่ไหนเราก็ไปชมกันเลยนะครับไป let's go
I'm the baddest.
โอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ข้างหน้ากล่องแล้วนะฮะกล่องที่เราจะต้องเอาลักกี้บล็อกข้างในเนี่ยมาเปิดนะฮะแล้วก็ Master Ball นั่นเองนะฮะทำเหมือนเดิมทุกทีนะฮะใครที่เพิ่งมาดูหรือว่ามาดู ครั้งแรกนะครับก็สามารถไปดู part หลังๆได้นะฮะกลับไปดูได้นะครับมีโอเคเรามาเปิดเลยดีกว่านะฮะก็มีอยู่ทั้งหมด64กล่องนะฮะ64กล่อง2ชุดนั่นเองแล้วก็ Master Ball 64ลูกนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปลองดูกันนะฮะว่าจะได้ตัวอะไรหรือโชคดีหรือโชคร้ายนะฮะก็ไปรอลุ้นกัน let's go โอเคนะครับก็มาถึงจุดที่เราจะต้องเปิดกล่องแล้วครับขอเรียกมันว่าจุดเปิดกล่องนั่นเองนะฮะก็มาลองลุ้นกันว่าจุดนี้เนี่ยจะ นำพาโชคมามากน้อยแค่ไหนนะฮะเป็นจุดที่ ผมมั่นใจว่าโชคเนี่ยจะต้องมาแน่นอนครับเป็นกล่องเป็นจุดที่แบบทำลายไม่ได้ นะฮะดูความทนทานของมันนะมันคือ bedrock นั่นเองเนี่ยไม่สามารถทำลายได้โอเค ก็มาเปิดกล่องแรกกันเลยดีกว่านะฮะ เอาละครับเปิดมาได้อะไรปุ๊บ ตัวดีมาเลยนะฮะเวล33ไม่เอาไม่ชอบ47ผมว่าตัวนี้ไม่โหดเปิดไปอีกโอ้โอเคตัวนี้ได้อยู่นะฮะจับมาโอเคเข้ามาอยู่ในกล่องเราแล้วนะครับในบอลของเรา โอ เคได้อยู่นะฮะตัวนี้ อึ๊บสตาร์มี่ไม่ผ่านนะฮะ Electric World ชื่ออะไรเนี่ย Electric World เนี่ยนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจับมาชื่อว่า โกรักนะฮะโกรักหรือไม่รู้จะเป็นรักไข่กันบ้าง <laughs> รักไข่รักอะไรไม่รู้นะฮะ เฮ้ยตัวนี้โอเค เปิดต่อเลยนะฮะสตาร์มี่นี้มันอยู่ในน้ำไม่ใช่เหรอทำไม หายใจบนบกได้โอเคช่างมันครับมันเป็นปลาดาวนะฮะหายใจบนบกได้ไม่แปลก นะความรู้พื้นฐาน เปิดไปต่อครับเนียดล่าง2โอเคตัวใหม่ๆเรามาลองจับดูบ้างนะฮะ แหมจับไม่ได้นะฮะ เอาแล้วทีนี้เราจะขึ้นยังไง ขึ้นอย่างนี้นะฮะ เราต้องใช้บล็อกเป็นประโยชน์ มาลองเปิดแบบ2นะฮะ2กล่องติดกันเลยนะฮะได้อะไรปึ๊บ ปึ๊บอ๋อหลานล่ะ ไม่ผ่านไม่ผ่านเปิด4กล่องติดกันเลยนะฮะ มาลองดูว่า4กล่องติดกันอึ๊บ41ตัวนี้นะโอ้เฮ้ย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  Fire โอเคอยู่ๆโชคดีฮะ Fire เปิดออกมาได้ Fire เลยนะครับเปิดออก ไม่มีอะไรโอเค4กล่องรวดนี้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ค่อนข้างดีอยู่เลยนะฮะ โอเค สุดยอดไปเลยโอเคครับก็มาเปิด กี่กล่องรวดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8กล่องรวดนะฮะเป็นยังไงปึ๊บเปิดมาเปิดอีก ไม่ดีไม่โหด นี่โอ้โหเดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ก่อน ปึ๊บเปิดมาตัวยังไม่ใช่เทพอยากได้เทพอีกตัวมีอีกไหม เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหผมผิดหวังอะผิดหวังกับเลเวลมันมากเลยแต่ว่าตัวนี้โหดนะฮะ ผิดหวังกับเลเวลนิดหน่อยนะฮะ โอเคครับก็มาเปิดต่อเลยนะฮะ มาเปิดโอ้โหนี่ถ้าเป็นร่าง3นะผมจับไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เปิดอย่างนี้ดูบ้างนะฮะเปิดไปเปิดอีกดวงมาไหมดวงมาไหมอุ้ย
Surprise, motherfucker.
ดวงเอื้อ โอเคนะฮะเมื่อกี้เราก็ฆ่าเจ้ากระต่ายตัวป่วนไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ พอกลับมาดูอีกทีนะฮะทันเดอร์ได้หายไปแล้วนะฮะโอ้ช่างน่าเศร้าเสียใจ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ มาเปิด3กล่องรวดกันเลยนะฮะต่อกัน โอ้ยเดี๋ยวผมลืมปรับนะฮะโอเค มาเปิด3กล่องรวดกันเลยนะฮะ1 2 3แต่ละตัว โอเคนะฮะเปิดอีกเปิดไปอีกเปิดไปอีกเปิดไปอีก ได้อยู่ได้อยู่ นะฮะ ผมว่าเนี่ย2แพ็คมันเยอะไปถูกปะ ผมว่าเปิดแค่แพ็คเดียวก็พอนะฮะ ไป เฮ้ย เฮ้ยนี่เปิดไปจับไปอีกนะฮะสไตล์ไว้ก่อน สไตล์ไว้ก่อน เปิดไปอีกครับ โคตรเสียดายนะครับเปิดมาแล้วได้อะไรแบบนี้3กล่องแพ็ค3แพ็ค3แพ็ครวดนะฮะ ในแบบเขาเรียกว่าตัวอะไรนะตัว L หรือตัว I หรือตัว V ผมไม่มั่นใจนะเปิดไว้กล่องแรก2บาชโมเทพไหมเทพเทพก็บ้า <laughs> ไม่ใช่เทพเลย แหมเสียใจจริงๆนะฮะเรามาเปิด อย่างนี้ดูบ้างนะฮะนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้โห5กล่องรวดนะ5กล่องรวด1กล่อง2กล่อง3กล่อง4กล่องเทพมา เฮ้ย เลเวลเท่าไหร่ เปิดไปอีกโอ้โห37 43จับไว้ก่อน27ไว้ค่อยคุยกันทีหลัง โอเคนะฮะเราลองมาเปิดเป็นรูปตัว T ดูบ้างนะฮะ T กับหัวนะฮะว่ามันจะ เป็นยังไงนี่เป็นรูปตัว T นะฮะ T กับหัว น้องงงนะฮะมันไม่เหมือนตัว T เดี๋ยวผมจะทำให้มันเหมือนตัว T มากยิ่งขึ้นนะฮะ นี่เลยนะฮะตัว T กับหัวนะครับเปิดจากด้านล่างก่อนปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหทีกับหัวอะไรเนี่ย ทีกับหัวเทพมาหน่อยสักตัวโอ้โห <laughs> อยากจะร้องไห้นะเก็บเจ้าเต่านี้ไปก่อนไว้ก่อนนะเป็นที่ระลึก โอเคเลย6กล่องสุดท้ายนะฮะ ผมว่าเนี่ย64มันเยอะไปใช่ไหมกลัวมันจะกินเวลาน้องๆใช่ไหมโอเคแล้วก็จะเปิดแค่64กล่องก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็อาจจะสู้เทพได้บ้างละนะฮะแต่ ก็มาลองลุ้นกันดูว่า จะไปถึงระดับไหนนะฮะ โอ้ย ถือว่าเป็นของแถมเลยแล้วกัน เปิดผิดแพ็คเปิดผิดแพ็ค ถือว่าเป็นของแถมแล้วกันนะ มา6กล่องเปิด6กล่องรวดเลย มา นี่ฮะ6กล่องรวดนะครับ6กล่องสุดท้ายนะฮะอีกแพ็คนึงเนี่ยผมเอาไว้เปิด part หน้าแล้วกันนะฮะเอา6กล่องรวดนี้ก่อนนะฮะว่าจะได้ตัวอะไรแล้วเดี๋ยวไปสู้กับเทพตัวอะไรว่ากันนะครับมาเปิดกันปุ๊บตัวแรกมา เจ้าปลาหมึกเก็บไว้ก่อนนะฮะดีอยู่ ตัวที่2ล่ะ3ล่ะ4 5โอ้โหอยากจะร้องไห้ แหม่เก็บไว้ก่อนนะฮะ เก็บไว้ก่อนโอเคก็ครบกันแล้วนะครับก็ทั้งหมดเนี่ย1แพ็คพอดีนะฮะก็มาเปิดครบแล้วทีนี้เนี่ยผมจะต้องเลือกตัวที่จะไม่ต้องสู้กับ เทพนะฮะ1ตัวว่าวันนี้เราจะไปสู้กับเทพอะไรเรามาลองดูกันนะครับ โอเคนะครับก็มาถึงลานประลองที่เราจะต้องไปสู้กับ เทพแล้วนะฮะเราต้องเทพไปลานประลองนี่ขอเรียกเป็นทุ่งกว้างแล้วกันนะเอาไว้สู้กับเทพนะครับก็ทุ่งกว้าง ข้างๆเลยนะข้างๆจุดตรงนู้นเลยนะเรามาจากจุดตรงนู้น แล้วก็มาจุดยังจุดตรงนี้นะฮะเพื่อจะมาสู้กับเทพนะครับก็3 2 1อึช นี่ฮะตัวที่เราจะสู้วันนี้นะฮะ มาแล้วออกมาแล้วครับจัดไปลูกพ่อโอเคเราขอเรียกเจ้าหมาชื่อว่าเมเจติน่านะฮะอ่านชื่อผิดกราบขออภัยด้วยนะครับก็ ใช้ skill ไปก่อนเลยนะฮะ ดีฮะ Sand Attack โอ้โหเข้าอยู่นิดหน่อยเอาโดนตีหนักใช้เล่นเลยนะฮะ โอเคเราตีไปบ้างนะฮะไม่เข้าโอเคไม่เป็นไรฮะ นี่ท่านี้เข้าอยู่ เอื้อ ได้ตีไปอีกนิดนึงนะฮะ อย่างน้อยก็ครึ่งเลือดก็ยังดีนะฮะ โอเคครับ เราใช้ท่าสายฟ้าต่อเลยนะฮะ เข้าอยู่นะฮะ ชนะหรือไม่ จะชนะแล้วครับ ติดช็อตด้วย 2 ตัวก็ไหว สบาย สบาย โอ้โห 2 ตัวก็ไหว สบายสบายนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูกับพวก legend กันเลยนะฮะ ว่าจะชนะเหมือนที่จะชนะเทพบ้างหรือไม่นะครับ ก็ไปลองลุ้นกันครับ let's go โอเคนะครับ ก็มาถึงเรามาเจอ legend แล้วนะฮะ Legendary Lizardon X นะครับ ก็มาลองสู้กันเลยดีกว่าว่าเราจะสู้ Lizardon X ได้หรือไม่ Legendary นะฮะ มาลอง fight กัน เจ้า Lizardon ลงมา มาเลย มาครับ ถึงตาเราเรียก Fire ออกมาก่อนเลยนะฮะ ลองใช้ท่าHurricane นะฮะ นี่ อู้ แรงอยู่นะฮะ สูสี เอื้อ แต่ลงไปนอนก่อนนะฮะ ใช้ท่า Slash ต่อครับ ไม่ทันได้ใช้ท่า Slash ก็ลงไปนอนแล้วนะครับ Fire Spin ก็ไม่ทันได้ใช้นะฮะ ผมคิดไม่ออกจะใช้ท่าอะไร ใช้ท่า โอ้โห นะฮะ Thunder ตัวเดียว เอ่ย โอเค ผมขออนุญาตอย่าเพิ่งตาย โอ้โห โดนตบเรียบเลยนะ ทุกตัว โอ้โห <laughs> ผมว่านะ แก๊งผมเนี่ยเจอกับ Legendary นะครับ ไม่น่าไหวนะฮะ ขออนุญาตนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะ วันนี้นะครับ แพ้ยับเลยนะฮะ โปเกมอนประมาณนี้นะฮะ เทพ1ตัวนะฮะ ไม่สามารถฆ่า Legendary ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดแชร์นะฮะ นิดนึงนะครับ แชร์หน่อย แชร์เยอะเลยนะฮะ กดไลค์ กดไลค์เยอะเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจริงๆนะฮะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ พูดซ้ำไปทำไมทำมาเนี่ย โอเค ช่างมันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย